นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บุเพจกตบุญญาตา เอตัมมังคลมุตตมังติ ณ บัดนี้จะแสดงพระธรรมเทศนา ปรารภธรรมเพื่อเป็นเครื่องเพิ่มพูนสติปัญญา ในอันที่จะนำไปประพฤติปฏิบัติ อันจะเป็นส่วนที่จะช่วยฝึกหัดกายวาจาใจ ให้ตั้งอยู่ในความดี อันมีผลที่พึงปรารถนาคือความสุขความเจริญ ตามกาลเวลาอันสมควรสืบต่อไป ดำเนินตามพระบาลีที่ได้อัญเชิญมาแสดงในตอนต้นว่า บุเพจกตบุญญาตา เอตัมมังคลมุตตมัง แปลว่าความเป็นผู้มีบุญอันตนกระทำไว้แล้วในกาลก่อน ชื่อว่าเป็นมงคลอย่างสูงสุด ซึ่งพระพุทธเจ้าตรัสไว้เป็นมงคลข้อที่ห้าในมงคลสามสิบแปดประการ บุคคลผู้มีบุญอันกระทำไว้แล้วในกาลก่อนหมายถึงบุคคลดังต่อไปนี้ ผู้มีกุศลอันตนเคยกระทำไว้แล้วแด่พระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า และพระขีณาสพในชาติที่ล่วงมาแล้วประการหนึ่ง ผู้รักษาศีลสำรวมกายวาจา เจริญจิตภาวนา พระกรรมฐาน ฟังพระธรรมเทศนา ทำกรรมบูชาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ในชาติที่ล่วงมาแล้วประการหนึ่ง บุคคลที่ตั้งความปรารถนาเพื่อเป็นพระ เพื่อเป็นพุทธภูมิ ปัจเจกภูมิ สาวกภูมิ เป็นต้น ย่อมสร้างสมกุศลมาเป็นเวลาช้านาน เป็นอเนกชาติ ประการหนึ่ง บุคคลที่สร้างบุญมาแต่ชาติก่อน ย่อมได้สมบัติสาม คือ มนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติ ซึ่งจะได้อธิบายตามลำดับ ดังนี้ หนึ่ง มนุษย์สมบัติได้แก่ ความเป็นผู้มีวรรณะงดงาม ความเป็นผู้มีเสียงไพเราะ ความเป็นผู้มีทรวดทรงสมส่วน ความเป็นผู้มีรูปสวย ความเป็นพระราชา ความเป็นผู้ยิ่งใหญ่ ความเป็นผู้มีบริวารมาก ความปรารถนาสมบัติอันน่าใคร่ทุกอย่าง ความมีอิสระความสุขแห่งพระเจ้าจักรพรรดิเป็นต้น สวรรค์สมบัติได้แก่ความเป็นพระราชาในหมู่เทพ ความเป็นเทพบุตรเทพธิดา ซึ่งเสวยสุขในภพกามพจรทั้งหกชั้นเป็นต้น นิพพานสมบัติได้แก่ความเป็นผู้อาศัยกัลยาณมิตร ความเป็นผู้ประกอบด้วยปัญญา ความเป็นผู้ชำนาญในวิชาและวิมุตติ ปฏิสัมภิทา วิโมกข์ สาวกบารมี ปัจเจกโพธิ พุทธภูมิ ซึ่งพระศาสดาได้ตรัสไว้ในนิธิกาลว่า คฤหบดีชื่อว่าเป็นบ่อเกิด ชื่อว่าบ่อเกิด อื่นเช่นกับบุญของสัตว์ทั้งหลายย่อมไม่มี รัตนะทั้งหลายย่อมเกิดขึ้นแม้ในที่ไม่ใช่บ่อเกิดแก่คน มีบุญเท่านั้น จึงตรัสพระคาถานี้ว่า ขุมทรัพย์คือบุญนั้น ให้สมบัติน่าใคร่ทุกอย่างแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายปรารถนาผลใดๆ ผลนั้นๆทั้งหมด ย่อมสำเร็จด้วยบุญนิธินั้น ความเป็นผู้มีวรรณะงาม ความเป็นผู้มีเสียงไพเราะ ความเป็นผู้มี ความมีสวกทรงสมส่วน ความเป็นผู้มีรูปสวย ความเป็นผู้ยิ่งใหญ่ ความเป็นความมีบริวาร ผลทั้งหมดย่อมได้ด้วยบุญนิธินั้น ความเป็นพระราชาในประเทศ ความมีอิสระ ความสุขแห่งพระเจ้าจักรพรรดิ ความเป็นพระราชาในหมู่เทพ ความเป็นเทพดาผู้เป็นพระราชาในหมู่ทิพย์ ผลทั้งหมดย่อมได้ด้วยบุญนิธินั้น สมบัติของมนุษย์สุขสมบัติ เป็นเหตุยินดีในเทวโลก และสมบัติคือพระนิพพาน ผลทั้งหมดย่อมได้ด้วยบุญนิธินั้น ความเป็นผู้อาศัยกัลยาณมิตร ประกอบอยู่โดยปัญญา เป็นผู้ชำนาญในวิชาและวิมุตติ ผลทั้งหมดย่อมได้ด้วยบุญนิธินั้น ปฏิสัมภิทา วิโมกข์ สาวกบารมี ปัจเจกโพธิ และพุทธภูมิ ผลทั้งหมดย่อมได้ด้วยบุญนิธินั้น ความถือพร้อมด้วยบุญ มีประโยชน์มากอย่างนี้ เพราะฉะนั้น บัณฑิตผู้มีปัญญาจึงสรรเสริญความเป็นผู้มีบุญอันทำไว้แล้ว ตามพระคาถานี้คำว่าขุมทรัพย์คือบุญ ถ้ามีอยู่กับผู้ใดผู้นั้น ก็จะประสบสมบัติทั้งสามดังที่กล่าวมาแล้ว เพราะขุมทรัพย์นี้ย่อมเกิดขึ้นแก่ผู้มีบุญเท่านั้น เป็นทรัพย์ที่ไม่ทั่วไปแก่ชนเหล่าอื่น เป็นทรัพย์ที่โจรลักไปไม่ได้ ย่อมอยู่กับผู้มีบุญเท่านั้น ส่วนผู้มีบุญอันมิได้ทำไว้ เมื่อได้วัตถุที่ถึงพร้อมด้วยอานุภาพย่อมเป็นทุกข์ ย่อมประสบทุกข์ สำหรับผู้มีบุญอันได้ทำไว้ เมื่อได้วัตถุที่ถึงพร้อมด้วยอานุภาพย่อมประสบสุข อันหนึ่ง เพราะเหตุที่ผู้มีบุญอันมิได้ทำไว้ ย่อมไม่อาจละสิริของผู้อื่นไว้ได้ ของคนอื่นไว้ได้ สิรินั้นย่อมเข้าหาผู้มีบุญเท่านั้น จึงควรเห็นว่าความเป็นผู้มีบุญอันทำไว้แล้วในกาลก่อนชื่อว่าเป็นมงคล ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย คนจะทราบแล้วว่า บุคคลผู้มีบุญ บุคคลผู้ไม่มีบุญอันทำไว้แล้วในกาลก่อน แม้ได้วัตถุมีค่ามาก มีอานุภาพมาก วัตถุนั้นก็หาอยู่กับเขาไม่ ซ้ำกลับนำความทุกข์มาแก่เขาอีกด้วย ส่วนผู้มีบุญอันทำไว้ในกาลก่อน แม้วัตถุมีค่ามาก มีอานุภาพมาก จะไม่ได้อยู่กับเขา แต่วัตถุนั้นก็มาอยู่กับเขา เพราะวัตถุเช่นนี้ย่อมเกิดขึ้นแก่ผู้มีบุญเท่านั้น บุคคลที่ไม่มีบุญวาสนามาก่อน หรือไม่ได้สั่งสมคุณงามความดีมาก่อน เมื่อประกอบกิจใดๆ ถึงขยันขันแข็งสักปานใด ผลแห่งความดีกว่าจะปรากฏเต็มที่ก็ต้องใช้ความเพียรพยายามอย่างหนัก และเสียเวลามาก เหมือนกับผลไม้พันธุ์เลว ถึงจะใส่ปุ๋ยรดน้ำพรวนดิน ดีอย่างไรก็ตาม อย่างมากก็ทำให้ผลดกขึ้นมาบ้าง แต่จะทำให้มีรสโอชาขึ้นกว่าเดิมนั้นยาก ตรงกันข้ามกับผู้ที่สั่งสมคุณงามความดีมาก่อน เมื่อทำความดี ผลดีย่อมปรากฏเต็มที่ทันตาเห็น อำนวยผลประโยชน์ให้มีความสุขเจริญก้าวหน้า เหนือกว่าบุคคลทั้งหลายได้อย่างน่าอัศจรรย์ เหมือนผลไม้พันธุ์ดี แม้รดน้ำพรวนดีพอประมาณ ก็ให้ผลมากเกินคาด รสชาติก็โอชา มีรสอร่อย สมดังพระธรรมเทศนาที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ดังที่อาตมาภาพได้แสดงมาแต่ต้นแล้วว่า บ่อที่เกิดอื่นๆ จะเหมือนบ่อที่เกิดด้วยบุญของสัตว์ทั้งหลาย ย่อมของสัตว์ทั้งหลายนั้นไม่มี บ่อที่บังเกิดด้วยบุญนั้น ย่อมจะไหลมาแต่ทิศทั้งสี่ ดังวารีในคงคา ไหลมาสู่ท้องมหาสมุทรไม่รู้หยุดทั้งกลางวันและกลางคืนฉันใด กุศลราศีก็ไม่มีที่สุขฉันนั้นเหมือนกัน เพราะเหตุนั้นบุคคลที่ไม่บุคคลที่ได้ทำบุญมาแต่ชาติก่อน จึงเป็นมงคลอันประเสริฐ ด้วยเป็นบ่อเกิดแห่งทรัพย์ที่มีวิญญาณและไม่มีวิญญาณ เมื่อปรารถนาสิ่งใดๆ ก็ย่อมได้สิ่งนั้นตามความปรารถนา ด้วยอำนาจของทรัพย์คือกองบุญ ผู้ที่ไม่มีบุญถึงพร้อมถึงปรารถนา ก็ปรารถนาเสียเปล่า ไม่ได้สำเร็จตามความปรารถนาของตน มีคำถามว่าคำว่าบุญนั้นได้แก่อะไร แก้ว่าได้แก่ความสุจริตทั้งสาม คือ กายสุจริตหนึ่ง วจีสุจริตหนึ่ง มโนสุจริตหนึ่ง ทั้งสามนี้เรียกว่าบุญ แปลว่าธรรมที่เป็นเครื่องชำระกายวาจาใจของสัตว์ทั้งหลายให้บริสุทธิ์ ธรรมชำระกายวาจาได้แก่ศีล ธรรมชำระใจได้แก่ภาวนา คือสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน ส่วนบาปได้แก่ความชั่วทางกายวาจาใจ แปลเพราะเป็นเหตุจะทำให้สัตว์จะทำให้สัตว์ต่ำช้า เพราะเป็นเหตุจะทำให้สัตว์ต่ำช้า เมื่อตายไปจะส่งให้ไปสู่อบาย คือนรก เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน ความชั่วทางกายมีสาม คือ ฆ่าสัตว์ที่มีชีวิตให้ตายหนึ่ง ลักทรัพย์ที่เจ้าของหวงหนึ่ง ประพฤติล่วงในสตรีที่เขาหวงหนึ่ง ความชั่วทางวาจามีสี่คือ พูดจาหลอกลวงผู้อื่นด้วยคำเท็จหนึ่ง พูดจาส่อเสียดยุยงผู้อื่นให้แตกร้าวกันหนึ่ง พูดคำหยาบด่าชาติและตระกูลผู้อื่นหนึ่ง พูดจาหาประโยชน์ไม่ได้ในชาตินี้และชาติหน้าหนึ่ง ความชั่วทางใจมีสามคือ คิดอยากได้ของผู้อื่นหนึ่ง คิดพยาบาทจองคิดพยาบาทอาฆาตจองเวรแก่ผู้อื่นหนึ่ง คิดเห็นผิดจากพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าหนึ่ง บุคคลผู้ใดไม่ทำบาปด้วยกายวาจาใจ ก็ชื่อว่าเป็นผู้มีบุญ บุญนั้นย่อมจะอุดหนุนให้ไปบังเกิดในสุคติคือมนุษย์และสวรรค์ เพราะฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลายควรจะละบาปบำเพ็ญบุญเถิด เทศนาปริโยสาเน ในท้ายที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้ รัตนตยานุภาเวนะ รัตนตยเตชะสา ด้วยเดชานุภาพแห่งพระแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ สวัสดี ขอความสวัสดิ์พิพัฒนมงคล จงเกิดมีแก่ท่านสาธุชนทั้งหลายตลอดทิพาราตรีกาล อาตมาภาพแสดงพระธรรมเทศนาในเรื่องความเป็นผู้มีบุญอันทำไว้แล้วในกาลก่อนเป็นมงคลอย่างสูงสุด ก็พอสมควรแก่เวลาจึงขอยุติพระธรรมเทศนาไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้